ก็ย้อนไปประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆครับที่ผมมีแบรนด์สบู่เป็นของตัวเอง ผมยอมรับเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกท้อนะครับ เพราะว่าไม่มีคนสนใจไม่มีคนติดตาม แล้วก็ไม่มีคนทักเข้ามาสั่งซื้อผมเลยนะครับ ทำคลิปยังไงก็ไม่มีคนสนใจ แต่ผมก็ไม่หยุดนะ
ออนไลน์ขายฝันไม่จริงหรอก แต่ก่อนเป้เคยมีความคิดแบบนี้ค่ะทุกคน จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าตอนที่ตัดคลิปนี้อยู่ค่ะ มีน้องคนนึงทักเข้ามาหาเป้ เป้รีบตอบกลับอย่างไวเลยค่ะ น้องเต้ยเจ้าของแบรนด์พุ่มบุตร หลายๆคนอาจจะรู้จักน้องเต้ยแล้วก็ติดตามน้องเต้ยอยู่นะคะ เป้ก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามและเอาน้องเต้ยมาเป็นแรงผลักดันค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป้กับน้องเต้ยรู้จักกันตั้งแต่เด็กค่ะ น้องเต้ยเป็นคนบ้านเดียวกันกับเป้ อยู่บ้านห่างกันไป 2-3 หลังค่ะ เป้เคยเห็นน้องเต้ยตั้งแต่ตอนเด็ก และเคยเห็นตอนนี้ตอนที่ประสบความสำเร็จด้วยอาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ถ้าติดตามน้องเต้ยอยู่จะเห็นน้องเต้ยพูดในไลฟ์หรือว่าในคลิปตลอดว่าน้องเต้ยไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบมาอยู่แล้ว น้องเต้ยเป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงโดยพ่อแม่ปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะ เป้เห็นน้องเต้ยประสบความสำเร็จด้วยอาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เป้เห็นน้องตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้น้องทำได้จริงๆค่ะ จริงๆแล้วเป้มีหลายๆคนเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เช่นซอฝัน แต่ซอฝันอาจจะอยู่ไกลตัวเป้เกินไป แต่คนที่เป้เห็นเลยแล้วก็รู้จักก็คือน้องเต้ยค่ะ ทำให้เป้กล้าที่จะเข้ามาลุยออนไลน์ ตัดสินใจว่าฉันต้องลุยเอาวะ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เป้ก็เลยเลือกสินค้าที่ตัวเองชอบและตัวเองถนัด หลายๆคนเวลาที่เป้ไลฟ์ชอบถามว่าทำไมเป้ถึงตั้งใจมาทำออนไลน์ ทำยังไงถึงมาทำออนไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะ บอกตรงๆเลยว่าเป้อยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น รายได้ที่เลี้ยงดูตัวเองได้ และเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ด้วยค่ะ มีบางวันที่ขายได้เยอะขายได้น้อย แต่เป้ไม่ท้อค่ะ เป้มองคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขายังขยัน เขายังโพสต์ขาย เขายังทำคลิปทุกวันเลย แล้วเราล่ะ เราเป็นใคร เรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้น เราต้องขยันค่ะ ตัวแทนมีขายตัดราคากันบ้างไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะทุกคน เรื่องการขายตัดราคาเป็นเรื่องแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องแรกที่เป้คิดก่อนที่เป้จะเริ่มออกแบบเทปอีกค่ะ ว่าจะไม่ให้มีการขายตัดราคากันขึ้นเด็ดขาดในแบรนด์ค่ะ หรือถ้าเกิดขึ้นนะคะ เป้จะตัดตัวแทนทันที และดำเนินการตามข้อตกลงกันก่อนที่จะสมัครเป็นตัวแทนค่ะ เป้จะไม่อนุโลมใดๆเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะการขายตัดราคาทำให้ตลาดพังค่ะ ไม่น่ารักเลยนะคะ ซึ่งเป้ตั้งใจทำแบรนด์นี้ขึ้นมามากค่ะ และจะไม่ให้คนใดคนหนึ่งนะคะทำลายตัวแทนที่ขายราคาปกติค่ะทุกคน คือจะไม่ให้ทำลายตัวแทนที่เขาเคร่งในกฎนะคะ แต่แบรนด์เป้ตัวแทนน่ารักค่ะ ไม่มีใครขายตัดราคากันเลย เน้นขายโดยการลงมือทำการสร้างตัวตนนะคะ ส่วนคนที่ขายตัดราคาส่วนมากที่เป้เจอนะคะ จะไม่ใช่ตัวแทนค่ะ แต่จะแอบแฝงการเป็นตัวแทน ถ้าลูกค้าเจอราคาที่ต่ำกว่า 59 เนี่ย ให้พึงระวังไว้เลยนะคะว่าจะไม่มีของส่งให้และโดนหลอกแน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวแทนนะคะที่น่ารัก ลูกค้าร้านเป้ก็น่ารักค่ะ จริงๆมีลูกค้าหลายคนมากเลยนะคะ ที่ทักมาบอกว่าร้านนี้ขายต่ำกว่า 59 บาทหลายคนมากค่ะ คือทักมาบอกกับเป้เองเลย เป้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วลูกค้าเขาก็จะไม่อุดหนุนกับคนที่ขายต่ำกว่า 59 ด้วยค่ะ เป้รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยที่เจอแบบว่าทั้งตัวแทนน่ารักแล้วก็ลูกค้าน่ารักค่ะ ขอบคุณที่ support ความถูกต้องนะคะ ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆ ยอดขายปังๆเลยนะคะ ขอบคุณออเดอร์สำหรับวันนี้มากๆเลย ทุกคนอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าทำไมวันนี้เป้ไม่ได้ใส่ซองเทปนะคะ ทุกคนซองหมดกระทันหันค่ะ ตอนนี้ก็สั่งมาแล้วนะ ก็เลยต้องขออภัยด้วยนะคะ ออเดอร์วันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ซองให้ แต่รับรองว่าไม่เสียหายแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วการที่เป้ใส่ซองไปให้นะคะ ก็กันฝุ่นระหว่างการขนส่ง หรือว่าบางทีอาจจะฝนตกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสินค้าถึงมือลูกค้าปลอดภัยทุกคนนะ แม่ค้าออนไลน์บางคนคือไม่เคยอุดหนุนเราเลยนะคะ แต่เห็นใช้เทปร้านเราคือน่ารักมากๆทุกคน มันทำให้เป้รู้เลยว่าเขาไปอุดหนุนที่ตัวแทนนะคะ เวลาที่เป้เห็นแล้วเป้รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกภูมิใจ รู้สึกใจฟูมากๆค่ะ เอาจริงๆที่เป้เปิดระบบตัวแทนนะคะ เป้อยากให้ตัวแทนเป้ขายปังๆ เวลาที่เป้แบบมูนะคะ ทุกคน เป้จะมูว่าให้ตัวเองขายดี ให้ตัวแทนเป้ขายดี ให้คนที่ใช้เทปขายดี ประมาณนี้ค่ะ เป้จะพูดแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วเวลาที่เป้เห็นตัวแทนมาเติมของกันนะคะ จากเรทนิดเดียวขยับขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เป้จะดีใจมากๆเลยค่ะ มันแสดงได้ว่าเขาขายได้นะคะ ทุกคน เป้พยายามทำเทปออกมาให้เขาขายง่ายที่สุดเลยค่ะ ยังไงขอบคุณแม่ค้าทุกๆคนมากเลยนะคะ เวลาที่เป้เลื่อนฟีดเจอแม่ค้าใช้เทป แล้วเป้จำได้ เป้จะจำได้ว่าคนนี้ซื้อกับเราหรือไม่ได้ซื้อกับเรา แต่เท่ากับว่าเขาอุดหนุนกับตัวแทนค่ะ อุดหนุนกับตัวแทนก็เหมือนอุดหนุนกับเป้ เป้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าของที่เป้ขายสินค้าที่เป้ขาย ถ้าไม่มีแม่ค้าออนไลน์เราก็ขายสินค้าไม่ได้เหมือนกันค่ะ เป้ดีใจเวลาที่เห็นแม่ค้าออนไลน์ยอดขายปังๆนะคะ เป้อยากให้การขายออนไลน์อยู่อย่างนี้ตลอดไปค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนค้าขายปังๆ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เป้ใช้แพ็คของก็เป็นอุปกรณ์ที่แม่ค้าออนไลน์ใช้ค่ะ ยังไงใครที่ใช้เทปขอให้